ไขความลับคอลลาเจนพันล้านทะลุยอดขายอันดับหนึ่งเพราะอะไรอมาโด้ในปัจจุบันนี้ถึงเป็นแบรนด์ที่ครองตลาดคอลลาเจน ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยอาหารเสริมเนี่ยมีความสำคัญและมีบทบาทมากซึ่งสามารถดูได้จากยอดขายการสั่งซื้อที่เพิ่มขึ้นรวมถึงสื่อการโฆษณาต่างๆและหนึ่งในอาหารเสริมยอดนิยมก็คือคอลลาเจนนั่นเองค่ะ อย่างที่คุณรู้กันนะคะว่าคอลลาเจนเนี่ยมีส่วนสำคัญที่ช่วยกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวหนังทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยกระชับขึ้นคอลลาเจนเนี่ยก็มีส่วนช่วยบำรุงกระดูกนะคะลดภาวะกระดูกพรุนได้อีกด้วยนะแต่คอลลาเจนเนี่ยไม่ได้ช่วยให้ผิวขาวไม่ได้ช่วยลดฝ้านะคะด้วยสื่อต่างๆค่ะแล้วก็การตลาดเนี่ยที่บิดเบือนไปเนาะทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจว่าคอลลาเจนเนี่ยช่วยให้ผิวขาวนะซึ่งจริงๆไม่ได้ช่วยนะคะ และแบรนด์ที่เป็นกระแสโด่งดังต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะพลอยเชื่อว่าคุณน่าจะรู้จักกันดีนะคะก็คือแบรนด์ Amado Collagen นั่นเอง เป็นแบรนด์ที่ครองตลาดคอลลาเจนนะคะแล้วมียอดขายเนี่ยสูงขึ้นแบบก้าวกระโดดจนตอนนี้นะคะ Amado Collagen เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มียอดขายสูงสุดในกลุ่มคอลลาเจนไปแล้วนะคุณคุณแปลกใจไหมคะทั้งที่มีหลายแบรนด์เนี่ยผลิตคอลลาเจนมากขึ้นกันในทุกๆปีนะแต่ทำไม Amado Collagen เนี่ยถึงมียอดขายสูงขึ้นทุกปีเหมือนกันจนตอนนี้นะคะทะลุพันล้านไปแล้วนะ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่า Amado Collagen เนี่ยเป็นแบรนด์ที่คุณเชนธนาเนี่ยสร้างขึ้นมาเนาะซึ่งสินค้าในกลุ่มคอลลาเจนในแบรนด์นี้นะคะก็จะมีสามตัวด้วยกันซึ่งสามตัวนี้ค่ะรวมทั้งสูตรเก่าแล้วก็สูตรใหม่แล้วนะนอกจากเรื่องการตลาดอะค่ะที่ Amado Collagen เนี่ยทำออกมาตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคแล้วพลอยก็มองว่าในแต่ละสูตรทำออกมาได้ดีเลยเมื่อเทียบกับราคาเนาะโดยทั้งสามสูตรนะคะเป็นแบบผงชงดื่มหมดเลยนะอย่างสูตรแรกนะคะ Amado P Collagen ตอนที่สูตรนี้เนี่ยออกมาเนี่ยคือคนให้ความสนใจกันเยอะมากเลยนะทางแบรนด์นะคะเขาใส่คอลลาเจนที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีและญี่ปุ่นมานะก็คือ Hydrolyzed Fish Collagen Tripeptide เนาะซึ่งเป็นคอลลาเจนนะคะที่ผ่านกระบวนการที่ทำให้คอลลาเจนตัวนี้ค่ะเป็นสายสั้นและมีขนาดเล็กกว่าคอลลาเจนทั่วไปไตรเปปไทด์นะคะก็คือคอลลาเจนนะคะที่เกิดจากกรดอะมิโนสามตัวเรียงต่อกันทำให้สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายนะคะได้ง่ายกว่าคอลลาเจนตัวอื่นเนาะจากการทดลองนะคะในหนูที่โกนขนแล้วเนาะเพื่อดูริ้วรอยบนผิวหนังแล้วก็การสูญเสียน้ำพบว่าหลังใช้ สิบสี่ สัปดาห์นะคะผิวหนังของหนูเนี่ยริ้วรอยเนี่ยลดลงอย่างชัดเจนคือคอลลาเจนนะคะจะมีผลทำให้การสูญเสียน้ำลดลงจากงานวิจัยนี้ค่ะสรุปได้ว่า Hydrolyzed Fish Collagen Tripeptide ค่ะมีส่วนช่วยในการกักเก็บน้ำแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นแก่ผิวหนังลดริ้วรอยทำให้ผิวเรียบเนียนเต่งตึงได้และช่วยให้ผิวเนี่ยซ่อมแซมตัวเองได้ดีขึ้นด้วยนะคะคุณในหนึ่งช้อนนะคะทางแบรนด์ก็ใส่คอลลาเจน type หนึ่ง type สองแล้วก็ type สามนะคะมา ห้าพัน มิลลิกรัมแต่ทางแบรนด์เนี่ยก็ไม่ได้บอกสัดส่วนชัดเจนนะคะว่าใส่ตัวไหนมาเท่าไหร่ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นและก็ลดริ้วรอยนะคะคุณปริมาณกำลังดีนะคะไม่น้อยเลยนะแถมสูตรนี้นะคะยังเป็นแบบ เอช เอ ซี พี Collagen ที่มาช่วยกระตุ้นการสร้าง hyaluronic acid ซึ่งตัวไฮยาเนี่ยค่ะก็จะมาช่วยในเรื่องน้ำในผิวแล้วก็บำรุงกระดูกได้ดีเนาะช่วยลดอาการกรอบแกรบหรือการเสียดสีระหว่างข้อต่อนะคะและในสูตรนี้นะคะก็ยังใส่ตัว ascorbic acid หรือว่าตัววิตามินซีเนี่ยมา สามสิบ มิลลิกรัมด้วยตัววิตามินซีอะค่ะก็จะมาช่วยในเรื่องผิวขาวกระจ่างใสก็จริงเนาะแต่ปริมาณที่ทางแบรนด์เขาใส่มาค่ะถือว่าค่อนข้างจะน้อยถ้าจะหวังผลในเรื่องขาวกระจ่างใสเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่พลอยมองว่าจะไปช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระมากกว่าหรือคุณคุณเนี่ยจะทานวิตามินซีเสริมเข้ามาก็ได้นะคะตัวผงเนี่ยพอละลายน้ำแล้วเนี่ยจะเป็นสีใสๆนะคะละลายน้ำง่ายไม่มีกลิ่นแต่รสชาติเนี่ยค่อนไปทางคาวหน่อยนะคะถ้าใครที่เป็นสายรักสุขภาพจริงๆเลยค่ะอาจจะชอบนะแต่ถ้าบางคนเนี่ยทานเพียวๆไม่ไหวอาจจะทนกลิ่นไม่ไหวเงี้ยค่ะก็แนะนำให้ทานกับน้ำผลไม้หนึ่งกระปุกนะคะทางแบรนด์บอกว่าทานได้สิบเอ็ดช้อนก็ราคาสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทตกช้อนละสี่สิบห้าบาทนะคะพอซื้อที่วัตสันนะโดยสรุปนะคะในสูตรนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องผิวเต่งตึงแล้วก็บำรุงกระดูกนะไม่ได้เน้นขาวนะคะสูตรที่สอง COLLIGI COLLAGEN ในสูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่ทางแบรนด์บอกว่าพัฒนาขึ้นมาจากสูตรแรกแล้วเนาะแต่ถ้าเทียบจากสูตรข้างกระปุกทั้งสองสูตรอะค่ะพลอยมองว่าก็ไม่ได้ต่างกันมากเนาะแต่จุดเด่นของสูตรนี้นะคะก็คือใส่คอลลาเจน type ทูเข้ามานะคะที่ช่วยบำรุงในเรื่องข้อและกระดูกนะสูตรนี้เนี่ยนำเข้าคอลลาเจนเนี่ยมาจากประเทศญี่ปุ่นเนาะปริมาณคอลลาเจน hydrolyzed fish collagen tripeptide เนี่ยที่เป็นคอลลาเจนขนาดเล็กอะค่ะในหนึ่งช้อนเนี่ยทางแบรนด์ใส่มา ห้าพัน มิลลิกรัมแล้วก็ใส่วิตามินซีเนี่ยมา สามสิบ มิลลิกรัม โดยปริมาณทั้งคอลลาเจนและวิตามินซีอะค่ะก็ใส่เปอร์เซ็นต์มาเท่ากับสูตรแรกแต่ในตัววิตามินซีเนี่ยค่อนข้างจะน้อยเนาะถ้าคนที่อยากจะเน้นเรื่องผิวขาวกระจ่างใสอะค่ะพอก็แนะนำว่าให้ทานวิตามินซีแยกนะคะพอตัวผงเนี่ยละลายน้ำแล้วเนี่ยจะเป็นสีใสๆนะคะมีกลิ่นคาวเล็กน้อยแต่พอรับได้เนาะไม่มีสีไม่มีน้ำตาลหนึ่งกระปุกนะคะทานได้ยี่สิบสองช้อนราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทพลอยซื้อตอนโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะคุณคุณก็ลองไปเช็คกันดูได้เนาะโดยสรุปนะคะในสูตรนี้เนี่ยจะเหมาะกับผู้สูงอายุหรือวัยทำงานขึ้นไปที่มีปัญหาเรื่องกระดูกเสียงดังกรอบแกรบบริเวณแบบข้อต่อหรือแบบหัวเข่าเงี้ยค่ะก็สามารถทานสูตรนี้ได้แต่ไม่เน้นขาวนะคะตัวที่สาม Amado H Collagen เป็นสูตรล่าสุดนะคะที่ทางแบรนด์ผลิตออกมา มีพรีเซนเตอร์นะคะเป็นโอปป้าเกาหลี มีจุดเด่นก็คือเน้นเรื่องผิวลดริ้วรอยและเป็นสารต้านอนุมูลอิสระโดยเฉพาะเลยนะในสูตรนี้นะคะจะใส่ fish collagen tripeptide เนี่ยมา ห้าพัน มิลลิกรัม แล้วก็ใส่วิตามินซีเนี่ยมา สามสิบ มิลลิกรัม ที่จะมาช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังนะคะคือถ้ามองจากปริมาณของคอลลาเจนและก็วิตามินซีเนี่ยก็ใส่มาเหมือนกับสองสูตรแรกเลยแต่สูตรนี้เนี่ยใส่เพิ่มขึ้นมาจากสองสูตรแรกเนี่ยก็คือใส่สารสกัดจากเมลอนเพิ่มเข้ามานะเป็นสารสกัดจากเมลอนนะคะที่เป็นสายพันธุ์จากประเทศฝรั่งเศสมีรายงานระบุว่าตัวเลมอนสายพันธุ์นี้นะคะมีสาร superoxide dismutase หรือว่า เอส โอ ดี นะคะซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยที่สูงตัวหนึ่งเลยนะมีคุณสมบัติชะลอความแก่ด้วยคุณสมบัติของ เอส โอ ดี เนี่ยค่ะจะช่วยให้ผิวแข็งแรงแล้วก็ยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินนะคะที่ทำให้ผิวหมองคล้ำได้นะคะคุณในสูตรนี้นะคะใส่สารสกัดจากเมลอนเนี่ยมาแค่สิบมิลลิกรัมเองปริมาณก็ถือว่าค่อนข้างจะน้อยนะคะพอตัวผงนะคะละลายน้ำแล้วเนี่ยจะเป็นสีใสๆนะคะมีกลิ่นคาวเล็กน้อยหนึ่งกระปุกนะคะทานได้ยี่สิบสองช้อนราคา หนึ่ง พันสองร้อยเก้าสิบ บาท ราคาเนี่ยจะแพงกว่าเพื่อนเลย จะเน้นเรื่องผิวหลักๆเลยนะคะ เรื่องลดริ้วรอย ผิวกระชับ แล้วก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะอ้อแล้วก็บำรุงกระดูกด้วยนะคะ สรุปนะคะ ถ้ามองในเรื่องคอลลาเจนเป็นหลักเนี่ยอมาโดเนี่ยใส่คอลลาเจนมาถือว่าค่อนข้างจะเยอะเลย ปริมาณ ห้าพัน มิลลิกรัมเนี่ยก็มีงานวิจัยอ้างอิงเยอะเลยนะคะว่าปริมาณนี้เนี่ยทานแล้วเห็นผลพลอยมองว่าถ้าทานแล้วเนี่ยก็น่าจะเห็นผลพอสมควรเลยนะสำหรับคนที่อายุยังไม่เยอะนะคะ แล้วอยากเน้นบำรุงผิวเป็นหลักเนี่ยยังไม่มีปัญหาผิวอะไรมากพลอยก็แนะนำเป็นตัวอมาโด P คอลลาเจนกระปุกขาวนะคะหรือคนที่มีอายุมากขึ้นแล้วมีปัญหาพวกริ้วรอยร่องลึก หรือว่าผิวเหี่ยวไม่กระชับเนี่ยพลอยก็แนะนำเป็นสูตรกระปุกแดงนะคะ Amado H Collagen แต่ถ้าคุณคุณรู้สึกว่าราคามันแรงไปพลอยแนะนำให้ทานเป็นตัวกระปุกขาวนะคะ แล้วก็ทานวิตามินตัวอื่นเนี่ยเสริมเข้าไปพลอยว่าก็น่าจะได้เห็นผลพอๆกันในราคาที่ถูกกว่า อยากเน้นบำรุงในเรื่องกระดูกและข้อเนี่ยพลอยว่าควรทาน COLLIGI COLLAGEN นะคะ กระปุกสีทองถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะพลอยก็ฝากกด subscribe ไลค์ และก็แชร์ไปกับคนที่คุณรัก ฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่องกูรูเช็คสำหรับวันนี้กูรูพลอยไปแล้ว สวัสดีค่ะ